เราจะรื้อหมดนี่ hush puppies hush puppies นี่เป็นรองเท้าที่โอเคเลยนะเป็นแบรนด์ที่ใช้ได้เลยราคาแล้วก็การดีไซน์ก็ดีมากเลยนะนะเขาทำมาดีมากๆเลยเนี่ยแล้วเจอกับ skill ของช่างที่ มันโอเคอ่ะ นะอันนี้เราก็จะเริ่มทำการ ความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเราประกอบ นะข้างในมีอะไรมั่งสกปรกต้องเลื่อนหมด นะ อ่ะรองเท้าทุกคู่ที่มาบางเนี่ยมันจะเคลียร์ทุกอย่างนะ อ่ะนี่เรามาทำ hush puppies ก่อนรองเท้าทุกคู่มาบางมันจะรื้อหมดนะ เรามาหาบางบางรื้อทำความสะอาดหมด เคลียร์ทุกอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปประกอบ ข้างในเราก็ต้องทำความสะอาดหมด นะ แค่น้ำยาซักแห้งก็ได้นะตัวเนี้ยจริงอ่ะ ไม่ต้องไป ตามที่เขาขายกันเยอะแยะ เราใช้น้ำยาซักแห้งนี่ก็โอเคอะ แต่นี่เราจะใช้เป็นน้ำยาพิเศษของมันอีกต่างหากแล้วแต่เรานะ ถามว่าคุ้มไหมกับรองเท้าคู่ที่มาสปากับบางอ่ะคือบางรื้อหมดอ่ะรื้อทำใหม่หมดอ่ะ คือต้องแน่ใจอ่ะอยู่ข้างในอ่ะเห็นไหม ข้างในมันก็สกปรกเราก็ต้องไล่หมด คือเราไม่ได้ปางเดียวนะ service ทุกกระบวนทุกกระบวนท่า เมื่อเราทำความสะอาด เคลียร์น้ำยามาแล้วเราก็ เริ่มที่จะประกอบ hard copy คู่นี้มาดู ว่าจะออกมาเป็นประมาณไหน นะแล้วรองเท้าก็ได้กลับไปใช้ใหม่อีกครั้ง ข้างในเราก็ต้องทำความสะอาดให้หมดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รองเท้าคู่นี้ ก็สามารถ นี่ใช้ hard copy นี่ใช้ได้คู่นี้ใช้ได้หลายปีเลยนะเดี๋ยวมาดูกันตอนจบ ว่าลงวงลงแว็กแล้วมันจะออกมาประมาณไหน ก่อนจะไปประกอบเราต้องทำความสะอาดเพื่อจะต้องลงสี ขัดเงาอะไรใหม่หมด hush puppies เพราะเราต้องกำจัดเชื้อราด้วยอะไรด้วยรองเท้า นะ นี่ครับวันนี้เรามาดู hard copy นะมาทำ เดี๋ยวเราจะสปาใหม่แล้วก็ประกอบใหม่แล้วก็ ตัดเย็บให้ออกมาโอเคที่สุด